เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2567 อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1 ร่วมกับวัดในเขตตำบลธาตุพนม เขต 1 ประกอบไปด้วย วัดหัวบึงทุ่ง วัดราชสกิจศิลาเหล็ก ที่พักสงฆ์ป่าสุริโย วัดหัวดอนใหญ่ วัดเทพนิมิตรหัวดอนน้อย วัดดงคราม สวนสมเด็จพุทธาจารย์ แล้วก็พระภิกษุสามเณรคณะบุญญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนม จะได้เดินทางไปช่วยงานศพ มีทั้งหมด 3 ศพ ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ติดตามศาสนกิจของคณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขต 1 และพระภิกษุสามเณรคณะบุญญเขตสามัคคี เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ศรัทธาญาติโยม วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ช่วยกัน บวร บ้าน วัด โรงเรียน เจริญพร
ญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขณะนี้นะครับพระคุณเจ้า จากวัดเกาะแก้วอัมพวันนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านงานตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อนรินทร์มีชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในลำดับต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่ลำดับพิธีในทางพระพุทธศาสนา ทำบุญถวายภัตตาหารเพลพระคุณเจ้าเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถึงดวงวิญญาณคุณพ่อนรินทร์มีชัย เรียนเชิญลูกหลานญาติพี่น้องที่เข้ามาด้านในนะครับ จะได้เริ่มประกอบพิธี เรียนเชิญเลยนะครับ คณะลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ ของคุณพ่อนรินทร์มีชัย เชิญด้านในเลยนะครับผม
เอาน้ำมาถือจะมาใน
เอาน้ำมาเนี่ย
น้ำมาสองแพ็ค
เอาน้ำมาให้ลูก
เอาน้ำมามีนะนะตุ้มนะตุ้ม
น้ำแพ็กน้ำ
โอ้พระอาจารย์ครับกราบนมัสการ
มอบน้ำมอบน้ำจังหน่อย
โอ้ครับ
จะถูกไหม
แม่ซักยูทูบ
ครับ
ยูทูบปุ่น
ซึ่งขณะนี้นะครับ ท่านพระครู สุตเจติ ยานุรักษ์นะครับผู้เจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับเจ้าคณะตำบล
เจ้า สาธารณ ปาภวัน
ธาตุพนมเขตหนึ่ง
อุปสิต
วันนี้นะครับเมตตาได้มา ร่วมทำบุญมอบ
ญาณคุณพ่อนรินทร์
เงินช่วยเหลือสงเคราะห์ศพ
อายุ 83 ปี
คุณพ่อนรินทร์มีชัย
เอาน้ำดื่มมาซอย30 โลเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณพ่อใหญ่นรินทร์มีชัยที่ไปแล้วให้รับรู้รับทราบแล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกๆหลานๆได้นิมนต์พระสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญแต่ละค่ำคืนและก็บุญกุศลที่พ่อใหญ่นรินทร์ได้สั่งสมอบรมมาจนถึงวาระสุดท้ายจงเป็นอนุคามินีติดตามหนุนนำส่งดวงวิญญาณพ่อใหญ่นรินทร์มีชัยไปเกิดดีเป็นสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด
แล้วก็มีน้ำดื่มมาด้วยนะครับ 30 โหล นะครับ สาธุ นะครับ ท่านพระครูสุตเจติยานุรักษ์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารนะครับ เมตตาได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ทำบุญให้กับคุณพ่อนรินทร์มีชัย นะครับมอบเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ศพแล้วก็มอบ น้ำดื่ม30 โหล นะครับก็ตัวแทนเจ้าภาพก็ขออนุโมทนาสา
สวัสดีครับ
ธุนะครับ
ลุง
ดีละ
สาธุสาธุ นะครับ
มา
เลย
ซักยาวประมาณนี้
เป็นสกี
ลุงซักมานี่ ลุงซักมาทางหน้าพี่
ได้ยินสองท่อหลายมือแล้วก็ท่านได้ทำมา
โอ้ได้ครับ
หลายมือคือจงส่งเซ่เนาะ
ตีแหละ
เมื่อยได้
หนึ่งสอง
ไปหมู่สองต่อเด้อ ไปหมู่เจ็ดต่อเด้อ
หลายค่ะ
ได้ เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าวัดพระธาตุพนมได้มาช่วยงานศพของคุณยายบุญโฮมหาเลิศน้ำดื่ม30 โล ไปศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาและก็ส่งดวงวิญญาณของยายบุญโฮมหาเลิศไปสู่สัมปรายภพโดยพร้อมเพรียงกัน
ครับวันนี้ก็ได้รับความเมตตา จากท่านพระครูสุตตะ เจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งนะครับ ได้ เมตตา ให้ เป็นน้ำนะครับ
ตั้งที่โต๊ะนี่เป็นยังเลย ตั้งใส่ตู้เนี่ยครับ เอาจะ
โอ้คุณจะว่า น้ำมัน
ท่านพระครู
แพ็คนึงก็ได้
สุตตะเจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งนะครับ ท่านได้เมตตา
ขาราอุปา
มาไว้อาลัย
วชิตวาโจติ
แด่คุณยายบุญพรหมหาเลิศ
เตสังอุปสโมสุข
พร้อมนำน้ำดื่ม
ขอดวงวิญญาณคุณยาย
30 แพ็คนะครับ
หาเลิก
มาช่วยในงานด้วย
มาพระครูสง่าผู้ช่วยเจ้า
นะครับ ก็ขอนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูเป็นอย่างสูงนะครับ
ตำบลธาตุพนม พร้อมทั้งภิกษุคณะบุญเขตสามัคคีและคณะสงฆ์ในเขตปกครอง ตำบลท่าพนมเขตหนึ่งนำน้ำดื่ม30 โหล บอกกล่าวดวงวิญญาณคุณยายบุญโฮมหาเลิศให้รับรู้รับทราบหากไม่สามารถที่จะทราบได้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์มีฤทธาศักดาเดชเทวเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่วัดพระธาตุพนมก็ดีอยู่ที่บ้านหลังของคุณยายบุญโฮมหาเลิศก็ดีจงนำข่าวสารการตั้งศพบำเพ็ญกุศลของลูกๆหลานๆแต่ละค่ำคืนและพระสงฆ์ในพิธีมาเป็นเนื้อนาบุญแต่ละค่ำคืนเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณของยายบุญโฮมหาเลิศให้รับรู้รับทราบแล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้และไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้น 80 ตัวกันก็พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่นรินทร์เนาะ 87 พ่อใหญ่นรินทร์ก็ 80 เอาสิลงสัตว์ทำเด้อ
ไป โอ้ ของใหญ่เบิ่งเนาะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ หัตถิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กัปปนะคิริสมิง ปัพพะเต มหากัสสเปนะ ฐาปิตัง พุทธปุรัง คทาตุง ศิรสา นะมามิ สุวัณณรัชตัง รัตนัง ปณีตัง พุทธปุรัง เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเมืองสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวงโขนสมิงบูรพาจารย์พระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี ที่วัดพระธาตุพนมก็ดี พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ที่บ้านของพ่อใหญ่ขุนอนุก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้อาตมาภาพ ข้าพเจ้าพระครูสุตเจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1 พร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคี และคณะสงฆ์ในเขตตำบลธาตุพนมเขต 1 ประกอบไปด้วยวัดหัวบึงทุ่ง มีหลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมสถิต เป็นเจ้าคณะอำเภอธาตุพนม เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวบึงทุ่ง วัดราชกิจศิลาเหล็ก มีพระครูวิราชศาสนสุนทร เป็นเจ้าอาวาส ที่พักสงฆ์ป่าสุริโย มีพระอาจารย์บรรจงธรรมโร เป็นประธานที่พักสงฆ์ป่าสุริโย พระครูศรีลาจารย์ธรรมรงค์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดหัวดอนใหญ่ พระปลัดมนตรี ประภัสสโร เจ้าอาวาสวัดหัวดอนน้อย วัดเทพนิมิตร พระมหาไกรศักดิ์วราโภ เจ้าอาวาสวัดดงคราม พระครูธรรมธรเวชยันต์ ที่พักสงฆ์ ไม่ใช่ ที่สวนสมเด็จพุทธาจารย์ ทั้งหมดนี้อยู่ในเขตตำบลธาตุพนมเขต 1 มีพระครูสุตเจติยานุรักษ์ เป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ได้นำน้ำดื่ม 30 โหล มาบอกกล่าวดวงวิญญาณพ่อใหญ่ขุนอนุให้รับรู้รับทราบ หากไม่สามารถที่จะทราบได้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย <coughs> ที่มีหูแก้วตาทิพย์มีฤทธาศักดาเดชดังกล่าวแล้ว จงนำข่าวสารการตั้งศพบำเพ็ญกุศลของลูกๆหลานๆ ของญาติพี่น้องแต่ละค่ำคืน และก็คณะสงฆ์มาร่วมเป็นพระพิธีธรรม เป็นเนื้อนาบุญแต่ละค่ำคืน บุญกุศลที่พ่อใหญ่ขุนอนุได้บำเพ็ญมาตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงอายุ 90 ปี จงเป็นอนุคามินีติดตามหนุนนำส่งดวงวิญญาณพ่อใหญ่ขุนอนุให้ไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพ ตามเจตนาปรารภของท่านเจ้าภาพทุกท่านเทอญ ทัพพีมา หันหน้าออกไปแน่จักหน่อย หันหน้าออกไปจะสิถ่ายรูปให้ ไปซอยสามศพผู้เด่น ศพของพ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่นรินทร์ มีชัย กับพ่อยาย ยายโฮม มาลูกนะ เจริญ เจริญสุขเจริญพร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ พระครูสง่า ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1 พร้อมด้วยคณะสงฆ์ในอารามในเขตปกครอง พระภิกษุสามเณร คณะบุญญาเขตสามัคคี ได้นำน้ำดื่ม 30 โหล มาช่วยงานบำเพ็ญกุศลศพของพ่อใหญ่ขุนอนุ อายุ 90 ปี จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาในศาสนกิจคณะสงฆ์ และก็ร่วมส่งดวงวิญญาณพ่อใหญ่ขุน ให้ไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพด้วยพร้อมเพรียงกัน